สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่ก็เป็นบอนสีส่วนหนึ่งของเรานะคะ ที่เราได้ใช้ดินหมักเป็นส่วนผสมในการปลูกค่ะ ดินหมักก็จะช่วยให้บอนสีของเราเจริญเติบโตได้รวดเร็วแล้วก็กัดสีสวยค่ะ มาชมสูตรดินหมักของเรากันเลยค่ะ ในสูตรดินหมักของเราเราก็จะใช้ใบมะขามเทศ ปุ๋ยคอกค่ะ เราก็จะใช้เป็นปุ๋ยขี้เป็ดค่ะ เราก็จะใช้กระมังใบโตค่ะสำหรับหมักดินของเราค่ะ ดินที่เราจะนำมาใช้วันนี้เราก็จะใช้ดินเก่าค่ะ หรือออกมาจากกระถางปลูกต้นไม้เก่าค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่หมักดินนะคะ ดินในกระถางของเราก็จะจับกันเป็นก้อนแข็งเลยค่ะ วันนี้เราก็จะรื้อออกมานะคะ นำมาผสมใหม่ค่ะ ค่ะ มาดูสูตรการหมักของเรากันเลยค่ะ เราก็จะเทใบมะขามเทศลงไปก่อนค่ะ จากนั้นให้เราเทปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็เป็นดินค่ะ เราจะสลับทำแบบนี้ทุกชั้นเลยค่ะ ใบมะขามเทศเขาก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับใบก้ามปูมากๆเลยค่ะ ใบเขาจะเล็ก เขาก็จะมีประโยชน์สูงเช่นกันค่ะ เขาจะเป็นพืชตระกูลถั่วค่ะ เมื่อเราหมักเป็นดินหมักแล้ว เขาก็จะได้ธาตุไนโตรเจนที่สูงมากๆเลยค่ะ ดินจากกระถางเมื่อกี้เรานำมาสับให้ป่นก่อนค่ะ แล้วเราจึงค่อยนำมาใช้ค่ะ ปุ๋ยคอก ถ้าใครไม่มีปุ๋ยขี้เป็ด เราก็สามารถที่จะใช้เป็นปุ๋ยคอกขี้หมู ปุ๋ยคอกขี้วัว ปุ๋ยคอกขี้ไก่ เราก็จะใช้ได้หลายชนิดเลยค่ะ แล้วแต่สะดวกค่ะ ใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยขี้หมูหรือปุ๋ยขี้วัว ส่วนมากก็จะชอบจับกันเป็นก้อน แล้วก็แข็งให้เรานำมาสับให้ป่นก่อนค่ะ ค่อยนำมาใช้ค่ะ ดินหมักสูตรนี้เราก็จะหมักเอาไว้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ เราค่อยนำมาปลูกต้นไม้กันค่ะ สำหรับการปลูกต้นไม้นะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาปลูกไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ใบด่าง พืชผักสวนครัว ปลูกได้ทุกชนิดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปูนขาวนะคะ ใส่ปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อราในดินด้วยค่ะ ดินหมักส่วนนี้นอกจากที่เรานำมาใช้ปลูกไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ใบด่าง พืชผักสวนครัวแล้ว เราก็ยังสามารถที่จะนำมาเป็นปุ๋ย เติมเพิ่มธาตุอาหารในไม้กระถางต่างๆของเราได้อีกค่ะ เศษใบไม้ถ้าใครไม่มีใบมะขามเทศ เราก็สามารถที่จะใช้ใบไม้อื่นทดแทนได้ค่ะ เช่น ใบไผ่ ใบมะขามเปรี้ยว หรือใบกระถิน ที่เป็นใบเล็กๆสามารถใช้ได้หลายชนิดเลยค่ะ เศษใบไม้เมื่อเรานำมาผสมกับดินหมักเขาก็จะช่วยเรื่องความโปร่งความร่วนซุยให้กับดินค่ะ ส่วนปุ๋ยคอกเขาก็จะช่วยในเรื่องเพิ่มธาตุอาหารต่างๆให้กับดินค่ะ ถ้าปุ๋ยคอกของเราจับเป็นก้อนก่อนใช้ให้เรานำมาสับหรือทุบให้ป่นก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ปูนขาวฆ่าเชื้อราในดินได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าชั้นสุดท้ายแล้วให้เรากลบด้วยปุ๋ยคอกค่ะ เขาก็จะช่วยอบ แล้วก็จะทำให้ดินหมักของเราเป็นเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราผสมดินหมักของเราเสร็จแล้ว ให้เรารดน้ำด้วยน้ำจุลินทรีย์ค่ะ สูตรที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็นน้ำซาวข้าวค่ะ ใครไม่มีน้ำซาวข้าวก็จะใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์แสงก็ได้ค่ะ หรือจุลินทรีย์ชนิดอื่นๆก็ได้ทุกชนิดเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราหาภาชนะมาปิดค่ะ แล้วก็จะเก็บไว้ที่ร่มลำไรนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นสูตรดินหมักที่ได้จากใบมะขามเทศค่ะ เมื่อเรานำมาปลูกต้นไม้ชนิดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ใบด่าง พืชผักสวนครัว ก็จะช่วยให้ไม้ดอกของเราดกขึ้น ไม้ด่างของเรากัดสีสวย ถ้าเป็นพืชผลก็จะทำให้พืชผลอวบใหญ่มีรสชาติที่ดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ